ตัว ซีเอ็มพี เนี่ยมันเป็นตัวที่ขาดไม่ได้เป็นตัวที่คอยส่งเสริมกระตุ้นนำพา ทำให้พืชมันกินอาหารได้ดีนำพา อาหารที่เราฉีดเข้าไปเนี่ยครับกินได้เลยในความรู้สึกผมนะใช่ครับจากที่ทดลองใช้มาประมาณ2ปี
แล้วบางทีเรามองว่าถ้าว่า ช่วงอากาศไม่ดีเราก็เพิ่มไปหน่อยได้ให้มันดีขึ้น เพราะบางทีลูกเรามันดกมันเยอะอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มพ่นทั้งใบทั้งลูกให้มันกินไปมันก็ช่วยขยายช่วยอะไรแล้วรู้สึกว่ามันช่วย ใบหนาขึ้นลูกเขียวขึ้น มันจะเพิ่มปริมาณได้
แต่งทรง จาก โกรธใครมานี่ทำให้ร่าเริง โตขึ้นสวยขึ้น ไม่งอไม่หงิกไม่เบี้ยว เปรียบเทียบนะ เหมือนกันตัว ซีเอ็มพี เหมือนเราไปเกาหลีแหละเราไม่ต้องไปแล้ว ศัลยกรรมตกแต่ง เฉพาะผลไม้ใช้ตัวนี้เลยใช้ได้ทุกตัวผลไม้ทุกชนิด
หยุดวิกฤตอากาศร้อน ซีเอ็มพี ผ่าร้อนฝ่าแล้งโตไวไม่ชะงัก